แต่เธอแค่ทำให้ชีวิต ของเราลึกเป็นใจ ใช่ละครั้งรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับสิ่งนั้น ฉันเป็นคนที่ความรับผิดชอบมากที่สุดในกลุ่มนี้ ผมว่าไม่เอาดีกว่ามั้งเดี๋ยวโดนด่าเกิดอะไรขึ้นกับเคนรี่ เขาไม่สามารถกำกับกับแอลกอฮอล์ได้ดีนะ ฉันกับกำลังคำจะสอนคือกับพลาด เคนรี่ไม่ เป็นไปได้มั้ง ขอหาเลย เงี้ยไปข้างหลังเซเว่น ได้เกิดต่อคันเคยนะ เดี๋ยวสิไม่มีทางอ่ะ ตั้งกับงง เซเว่น เกิดครั้ง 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 อย่าไปยุ่งกับกูไอ้บ้าไอ้ เขานะงา ตั้ง ฮะ เออซึกทำไมกูคนกับกูก็ยายอย่างนั้น ตัวเข้าไปเลย
หืม ยังไม่เคยเห็นคุณใหญ่คุณเสือไหมคะ
คุณมือขวาของคง หน้าตาก็ ไม่ดีเหรอเดี๋ยวจะเหนียบเลยนะคะ
ฮะ มันมาอีกแล้ว
ต่อมาคือไม่อยู่มากเลย
มันกลับมาแล้วอีกไปอ่ะ